ายองค์กร
ครับ
ค่ะ
ครบวาระสองปีสามปีก็ให้ท่านอื่นได้
ครับ
ค่ะ
ดำรงตำแหน่งเพราะว่าสมบัติ
ผัดกันชม
ผัดกัน ผัดกันชมทุกคนมีความสามารถค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณ คุณพี่นกน้อยพี่เหน่งน้องเมย์น้อง
ครับ
อ๋อ
เพนผู้ดูแลอย่างดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ
พวกเราทุกคนซาบซึ้งค่ะบุญใหญ่ที่พี่ทำตลอด ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีมูลค่ามหาศาลอสงไขยด้วยน้ำใจ
ค่ะ
กราบที่อกซ้ายอกขวา
สาธุค่ะ
ขอบุญนั้นพระคุณเจ้าทั้งหลายสิ่งสถิตดลดาลให้ท่านมีความสุขค่ะสา
สาธุค่ะ
ธุ อีกสักครู่จะประกาศให้ทราบว่าณต้นกฐินกฐินแห่งนี้จำนวนมหาศาลเพียงใด
ได้เท่าไหร่ ลูกเมย์ด้วยลูกเหน่งด้วยนะลูกนะ
ครับ
เมื่อวานนี้ขออนุญาต คณะแล้วบอกว่าขออนุญาตน้องเมย์ไว้สองวันนะคะ เพราะว่าอยากให้มาร่วมกิจกรรม อยากให้มาเห็นว่าในจังหวัดพิษณุโลกของเราได้สร้างทำความดีอะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวัดเป็นโรงเรียนอย่างโครงการที่เราช่วยกันอยู่นะคะ ก็เลยบอกลุงเมย์ลุงเหน่งอยู่อีกสักวันหนึ่งไปร่วมบุญด้วยกัน เพราะเมื่อเช้านี้นะคะ วัดแสงดาว วัดมะขามเตี้ย
โอ้
วัดโพธิญาณ วัดบ้านไร่บึงถัง
สี
มาวัดอรัญญิก
่ ห้าเดี๋ยวสายๆบ่ายๆอีกหลายๆวัด
ค่ะก็อีกหลายๆวัดช่วงบ่ายนะคะ ก็ขอบคุณโมทนาบุญ แล้วก็ขอให้ลุงเมย์ลุงเหน่งนะคะก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ครับ
สิ่งใดที่หวังก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกประการในสิ่งที่หวัง มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานในอาชีพทุกอย่างที่หนูปรารถนาที่จะเป็นและที่จะได้นะลูกนะ
ครับ
สาธุสาธุค่ะ
สาธุค่ะสาธุค่ะ และณบัดนี้จะตามพี่นกน้อยไปค้นหาซาลาเปาสามร้อยลูกโดยเฉพาะซาลาเปาที่กำลังทานได้สาธุสาธุ